วันนี้นะฮะ มาโจทย์ใหม่ จะเป็นเป้าเคลื่อนไหวนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมายิงไข่ไก่กันนะ มีพอใจมาเป็นคนโยนให้ด้วย เดี๋ยวลองดูว่า ภารกิจเราจะสำเร็จหรือเปล่า ไปชมกันเลยครับผม ไป มาครับ ไข่บินไข่บิน เอาโยน โอ้ พอใจหัว ตายแล้วลูกกู ลูกกูเละไปหมดเลย โอ้ยตาย ป้าป้าขอโทษ เละ สุดยอด ภารกิจผ่านครับผม